คำสอนจากโอรินบทที่ 11 เห็นคุณค่า รู้สึกขอบคุณ และรู้จักกฎแห่งการเพิ่มพูน ถ้าเธออยากหลุดจากความรู้สึกแย่ๆ ถ้าเธอรู้สึกหมดพลังและท้อแท้ ถ้ารอบตัวมีแต่คนที่สร้างความรำคาญ เธอสามารถเปลี่ยนความรู้สึกได้ทันที โดยมองสิ่งดีๆที่เธอมีอยู่ และรู้สึกขอบคุณ รู้สึกขอบคุณตัวเอง รู้สึกขอบคุณจักรวาล วิธีนี้จะชำระรัศมีกายและยกระดับคลื่นพลังงานของเธอได้อย่างดี ถ้าทุกเช้าเธอตื่นมาแล้วขอบคุณสิ่งต่างๆสัก2 นาที เธอจะพบว่าวันนั้นเต็มไปด้วยเรื่องดีๆ จุดประสงค์ของการรู้สึกขอบคุณคืออะไร ความรู้สึกขอบคุณไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำ เพราะพ่อแม่บอกให้ทำตามมารยาท ชาวคริสต์มีวันหยุดสำคัญที่เรียกว่าวันขอบคุณพระเจ้า เธอคงเคยได้ยินชาวคริสต์กล่าวขอบคุณพระเจ้าหลังจากที่พวกเขาผ่านบททดสอบชีวิตมาได้ การรู้สึกขอบคุณมีเหตุผลที่สำคัญกว่านั้น นั่นก็คือการส่งสัญญาณบอกให้จักรวาลมอบสิ่งดีๆแก่เธอมากขึ้นนั่นเอง เมื่อเธอเห็นคุณค่าและรู้สึกขอบคุณสิ่งใด สิ่งนั้นจะเพิ่มพูนขึ้นในชีวิต เธอเคยสังเกตไหมว่า เธออยากอยู่ใกล้คนที่ซาบซึ้งขอบคุณ และเห็นคุณค่าของสิ่งที่เธอทำให้ เมื่อเธอให้คำปรึกษาผู้อื่น และเขาพูดว่าขอบคุณมาก คำแนะนำของคุณช่วยฉันได้มากเลย เมื่อเธอให้อะไรผู้อื่น และคนเหล่านั้นรับไว้ด้วยความซาบซึ้งใจ เธอสังเกตไหมว่า เธออยากจะให้คนเหล่านั้นมากขึ้น เช่นเดียวกับเรื่องพลังงานและจักรวาล เมื่อใดเธอหยุดพักเพื่อขอบคุณจักรวาลที่ช่วยให้ชีวิตเธอมีความสมบูรณ์พูนสุข จักรวาลจะมอบสิ่งดีๆแก่เธอมากขึ้น เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ รัศมีกายของเธอจะสว่างขึ้นทันที การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นผ่านทางหัวใจ เพราะความรู้สึกขอบคุณเกิดขึ้นที่หัวใจ ขณะที่เธอขอบคุณ เธอกำลังเปิดหัวใจ หัวใจของเธอคือประตูสู่วิญญาณ ซึ่งเชื่อมโลกวัตถุเข้ากับโลกภายใน การเห็นคุณค่าและการรู้สึกขอบคุณ คือเส้นทางสายตรงสู่หัวใจ โลกภายในและวิญญาณของเธอ เธอชำระรัศมีกายและยกระดับคลื่นพลังงานได้โดยการรู้สึกขอบคุณ พลังความรู้สึกขอบคุณที่อยู่ทั่วร่างกายจะสั่นสะเทือนตามศูนย์พลังงานหัวใจ ซึ่งช่วยให้เธอเปิดรับได้มากขึ้น ทั้งยังช่วยเปิดหัวใจเชื่อมสู่จิตสำนึก และช่วยเยียวยาร่างกายด้วยพลังความรักที่แผ่ออกมา การสำนึกขอบคุณจะช่วยยกระดับคลื่นพลังงานของเธอให้สูงส่งและดีงามยิ่งขึ้น และคลื่นพลังงานนั้นจะดึงดูดสิ่งที่เธอต้องการเข้ามาเมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ จักรวาลจะจับคู่คลื่นพลังงานที่ตรงกัน เพื่อนำสิ่งที่เธอรู้สึกขอบคุณมาให้เธอมากขึ้น การแสดงความขอบคุณทำได้หลายวิธี ทั้งผ่านความคิด คำพูด การเขียน แต่สิ่งสำคัญคือการแสดงความขอบคุณจากส่วนลึกของหัวใจ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน หากเธอขอบคุณแบบขอไปที ไม่ได้ใส่ใจหรือออกมาจากหัวใจ มันย่อมไม่ได้ผล เท่ากับรู้สึกขอบคุณอย่างใส่ใจเต็มร้อย และรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง เมื่อเธอนึกถึงคำว่าขอบคุณ มันจะส่งผลต่อร่างกายของเธอ และจะยิ่งมีพลังมากขึ้นเมื่อพูดออกมาดังๆ เธอเคยอยู่กับคนที่พูดขอบคุณบ่อยๆหรือไม่ ฉันไม่ได้หมายถึงคนที่พูดจนเป็นนิสัย พูดแก้เก้อ หรือพูดเพื่อเอาใจเธอ แต่กำลังพูดถึงคนที่เห็นคุณค่าและรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริงที่มีเธออยู่ด้วย พวกเขากำลังเพิ่มพูนสิ่งที่ตนจะได้รับจากผู้คนและโลกนี้ การเขียนความคิดลงบนกระดาษและพูดสิ่งเหล่านั้นออกมา เป็นการถ่ายทอดความคิดให้ปรากฏในโลกวัตถุได้เร็วกว่าการคิดเพียงอย่างเดียว หากเธอต้องการสิ่งใดจงเขียนออกมาหรือพูดออกมาดังๆ เพราะการเขียนหรือการพูดเป็นวิธีที่จะทำให้เธอได้สิ่งที่ต้องการเร็วกว่าการคิดเพียงอย่างเดียว มือและช่องคอคือศูนย์ถ่ายทอดความคิดของเธอ เมื่อเธอถ่ายทอดความคิดที่อยู่ในใจออกมาให้ผู้อื่นได้รับรู้ ความคิดที่ปรากฏออกมาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกวัตถุ และเมื่อเธอเขียนความคิดลงบนกระดาษ นั่นยิ่งทำให้ความคิดปรากฏในโลกวัตถุได้เร็วยิ่งขึ้น เธอจะแสดงความขอบคุณในใจก็ได้ มันจะยกระดับจิตสำนึกให้เธอเช่นกัน แต่การพูดออกมาดังๆสู่จักรวาลและผู้อื่นจะทรงพลังกว่า และถ้าเขียนคำขอบคุณลงบนกระดาษก็ยิ่งจะทรงพลังขึ้นไปอีก เพื่อให้มีสิ่งใหม่ปรากฏหรือเพิ่มพูนสิ่งที่มีอยู่แล้ว จงหากระดาษและปากกาแล้วเขียนขอบคุณจักรวาล คืนนี้ลองเขียนทุกสิ่งที่เธอได้รับระหว่างวันลงบนกระดาษ อาจเป็นของที่เธอซื้อ รอยยิ้มจากคนแปลกหน้า ความรู้สึกดีๆ หรือความรู้สึกสดใสร่าเริง รถที่พาเธอไปทุกหนแห่ง หรือเงินทองที่ได้รับ แล้วเธอจะประหลาดใจกับของขวัญที่ถูกส่งเข้ามาในทุกๆวัน ความรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่เธอได้รับ จะสร้างช่องทางให้จักรวาลส่งของขวัญเข้ามามากยิ่งขึ้น เธออาจเขียนจดหมายหรือโทรศัพท์หาคนที่เคยช่วยเหลือ เพื่อขอบคุณพวกเขา ยิ่งเธอแสดงความซาบซึ้งขอบคุณต่อสิ่งที่เธอได้รับ เธอจะยิ่งยกระดับคลื่นพลังงานของเธอ ที่เคยอยู่ในชั้นพลังงานที่ขุ่นมัว ขึ้นสู่ชั้นพลังงานที่สว่างผ่องใส เธออาจสังเกตว่าดวงวิญญาณที่พัฒนาแล้ว และบรมครูทางจิตวิญญาณทั้งหลาย ใช้เวลามากมายแสดงความซาบซึ้งและขอบคุณจักรวาล ขณะทำสมาธิ อริยบุคคลเหล่านี้รู้สึกเจียมตนอย่างแท้จริง และสำนึกขอบคุณต่อทุกสิ่งที่ได้รับ การสำนึกขอบคุณส่งผลต่อตัวตนในระดับต่างๆ อย่างไร เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณที่ตอนนี้มีสุขภาพดี เธอกำลังส่งสารไปยังเซลล์ต่างๆในร่างกาย และเซลล์เหล่านั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะแต่ละเซลล์คือภาพสะท้อนของความเป็นตัวเธอ และมีความตระหนักรู้ของตนเอง ไม่ได้คิดแบบเดียวกับเธอ ร่างกายของเธอจะถูกสร้างขึ้นจากเซลล์ต่างๆ ซึ่งทำหน้าที่ด้วยความตระหนักรู้เฉพาะตัว ซึ่งไม่เหมือนความตระหนักรู้โดยรวมที่เธอเรียกว่าฉัน เซลล์เหล่านั้นต้องการการสำนึกขอบคุณเช่นกัน ถ้าเธอต้องการเยียวยาร่างกาย แทนที่เธอจะนึกถึงช่วงเวลาที่สุขภาพไม่ดี หรือกังวลว่าจะเจ็บป่วยในอนาคต จงขอบคุณร่างกายที่ยังทำหน้าที่ได้อย่างดี ถ้าเธอรู้สึกขอบคุณร่างกายเป็นประจำ เธอจะพบว่าร่างกายจะแข็งแรงยิ่งขึ้น แน่นอนว่าเซลล์ทั้งหลายเข้าใจความรู้สึกขอบคุณ และพยายามทำหน้าที่เพื่อเธออย่างแข็งขัน จงขอบคุณร่างกายที่ยังเคลื่อนไหว แสดงออก และพาเธอไปไหนมาไหนได้ จงขอบคุณร่างกายที่เปลี่ยนอาหารให้เป็นพลังงาน และรับใช้เธออย่างซื่อสัตย์ ในทางกลับกันถ้าเธอคอยตำหนิร่างกาย เช่น ฉันไม่ชอบต้นขาและหน้าท้องของฉัน ถ้าเธอบ่นแบบนี้เป็นประจำ เธอจะพบว่าร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ลองนึกภาพว่าร่างกายเธอมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆนับล้านที่มีความรู้สึก ซึ่งเรียกว่าเซลล์ ขณะที่เธอสำนึกขอบคุณเซลล์เหล่านั้น เธอกำลังยกระดับคลื่นพลังงานให้ร่างกาย เพราะเซลล์เหล่านั้นทำหน้าที่เพื่อเพิ่มพลังงานให้แก่เธอทันที แต่ถ้าเธอมีความคิดในทางที่ไม่สำนึกขอบคุณร่างกาย พลังงานเธอจะลดลงทันที การสำนึกขอบคุณคือการเยียวยาอารมณ์ การสำนึกขอบคุณช่วยเชื่อมตัวตนระดับอารมณ์เข้ากับหัวใจ และเชื่อมเข้ากับวิญญาณผ่านหัวใจ ตัวตนระดับอารมณ์เป็นกระแสพลังงานที่สั่นสะเทือนรอบตัวเธอไม่หยุดหย่อน เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณชีวิต รู้ซึ้งถึงคุณค่าของผู้คน เหตุการณ์ และพลังจากมิติที่อยู่เหนือขึ้นไป ตัวตนระดับอารมณ์ของเธอจะเริ่มยกระดับคลื่นพลังงานให้สูงขึ้นและดีขึ้น อารมณ์เป็นเสมือนแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดเหตุการณ์ ผู้คน และวัตถุต่างๆเข้ามาหาเธอ ถ้าเธอสงบอารมณ์และปล่อยวาง เธอจะได้สิ่งที่ต้องการง่ายขึ้น แต่เธอต้องมีเจตจำนงและเจตนารมณ์เป็นเครื่องนำทางด้วย ถ้าเธอรู้สึกสงบเยือกเย็น เธอจะจดจ่ออยู่กับตัวตนขั้นสูงได้อย่างง่ายขึ้น และจะยิ่งได้รับสิ่งที่ต้องการมากขึ้น เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณอย่างลึกซึ้ง อารมณ์ของเธอจะสงบลง และเกิดการยกระดับคลื่นพลังงานของตัวตนระดับอารมณ์ ความรู้สึกสำนึกขอบคุณส่งผลต่อหัวใจ และเข้าถึงหัวใจได้อย่างง่ายที่สุด ถ้าเธอต้องการเชื่อมต่อหัวใจของเธอกับผู้อื่น จงส่งความรู้สึกขอบคุณผ่านกระแสจิตไปยังคนผู้นั้น และเธอจะยุติความขัดแย้งทางพลังงานระหว่างกันโดยอัตโนมัติ ถ้าสัปดาห์นี้เธอพบเพื่อนๆ จงสังเกตและชื่นชมสิ่งดีๆในตัวพวกเขา จงแน่ใจว่าเธอชื่นชมพวกเขาจากส่วนลึกของหัวใจ ไม่ใช่การยกยอปอปั้น ถ้าเธอสามารถหาเรื่องคุยที่แสดงว่าเธอชื่นชมสิ่งที่พวกเขาเป็น เธอจะยกระดับการสนทนาให้เป็นการสื่อสารระดับหัวใจทันที ความรู้สึกขอบคุณและการเห็นคุณค่าจะช่วยเปิดทางสู่จักรวาลในระดับที่สูงขึ้น การเห็นคุณค่าช่วยเธอใช้หัวใจ มันจะเปิดหัวใจเธอ และทำให้เธอได้รับความรักมากยิ่งขึ้น สัปดาห์ถัดไปเมื่อเธอนึกขึ้นได้ จงมองให้เห็นคุณค่าของทุกคนที่เธอพบ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรัก คนแปลกหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน ลองสังเกตดูว่าเธอจะแสดงความขอบคุณและความชื่นชมพวกเขาได้หรือไม่ จงชื่นชมพวกเขาจากหัวใจ ความรู้สึกขอบคุณจะพาเธอออกจากโลกแห่งความคิดและการตัดสิน หลายคนถูกกักขังอยู่ในโลกความคิด แต่เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณผู้อื่น เธอจะออกจากโลกแห่งการตัดสิน ถูกผิด ดีเลว และกลับมาใช้หัวใจอีกครั้ง เมื่อเธอหลุดพ้นจากโลกความคิด แม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก็ช่วยให้จักรวาลเชื่อมต่อกับโดยตรงกับเธอได้มากขึ้น การใช้ความคิดมักสร้างความสับสนแก่เธออย่างมาก และนั่นจะทำให้เธอได้รับสิ่งที่ต้องการยากขึ้น เมื่อตัวตนระดับความคิด ตัวตนที่คิดตลอดเวลา รู้สึกถึงการเห็นคุณค่า ตัวตนที่กำลังกังวลและลังเลสงสัยของเธอจะเงียบสงบลง การเห็นคุณค่าช่วยประสานตัวตนต่างๆของเธอเข้าด้วยกันภายใต้รูปลักษณ์ใหม่ และช่วยยกระดับคลื่นพลังงานได้ด้วย เมื่อใดที่เธอรู้สึกขุ่นเคืองใจ กังวล หรือรู้สึกไม่ดี จงหยุดพักและขอบคุณสิ่งดีๆที่เธอมี การสำนึกขอบคุณช่วยให้เธอเข้าถึงจิตไร้ตัวตน ซึ่งเป็นจิตที่เชื่อมระหว่างสมองซีกขวาและสมองซีกซ้าย หรือความเป็นหญิงและความเป็นชาย สมองซีกขวาทำงานเกี่ยวกับการสร้างความสร้างสรรค์ การหยั่งรู้ภายใน และความรู้สึก ส่วนสมองซีกซ้ายทำงานเกี่ยวกับตัวเลข รูปทรง ตรรกะ จิตไร้ตัวตนไม่ได้ทำงานเฉพาะกับสมองซีกซ้ายหรือสมองซีกขวา แต่จะเชื่อมสมองทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน เกิดเป็นแนวคิดใหม่ซึ่งอยู่นอกกรอบความเชื่อ และความจริงตามวิธีคิดทั่วไป เธอจะรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างสาดส่องเข้ามา ทางออกใหม่จากปัญหาเดิมๆ เกิดแรงดลใจหรือความอัศจรรย์ใจ จิตไร้ตัวตนสามารถมองชีวิตเป็นภาพรวม เธอจึงคิดอะไรได้เร็วขึ้น จิตไร้ตัวตนมีวิธีคิดใหม่มากมาย ซึ่งอยู่นอกกรอบวิธีคิดทั่วไป จิตไร้ตัวตนจะไม่คิดในแบบที่เธอเคยคิด จิตไร้ตัวตนคืออัจฉริยภาพซึ่งอยู่ในตัวเธอทุกคน จิตไร้ตัวตนเลือกใช้ความคิดที่ดีงามของเธอ ซึ่งจะเกื้อกูลวิวัฒนาการของเธอได้ดีเยี่ยม หากเธอพร้อมจะใช้มันบ่อยๆ เธอสามารถเลือกใช้ความคิดในทางดีงามให้บ่อยขึ้นได้ ความรู้สึกขอบคุณจะพาเธอเข้าถึงหัวใจและจิตไร้ตัวตนได้โดยตรง เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ เธอจะนำแสงสว่างผ่านทางหัวใจ เข้าสู่มงกุฎจักระบริเวณกลางกระหม่อม เพราะว่าเมื่อแสงสว่างมีเพิ่มมากขึ้น หัวใจของเธอจะเปิดกว้างมากขึ้นด้วย ความคิดสร้างสรรค์และสิ่งดีๆ จะถูกส่งมาให้เธอได้มากยิ่งขึ้น แม้อาจใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน แต่เธอก็ได้สร้างช่องทางในการเปิดรับสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นแล้ว ลองจินตนาการว่าความรู้สึกขอบคุณช่วยให้เธอเข้าสู่โลกภายใน และยกระดับคลื่นพลังงานของตน เพื่อเข้าถึงภูมิปัญญาชั้นสูงที่มีอยู่ในจักรวาล จักรวาลรับฟังสำนึกขอบคุณจากเธอ จักรวาลรับรู้ซาบซึ้งได้แน่นอน แล้วเธอจะได้รับพลังงานกลับมาจากจักรวาลเช่นกัน ทุกคนมีความปรารถนาและความปรารถนาสร้างสิ่งที่ฉันเรียกว่าตัวตนแห่งความปรารถนาขึ้นมา เธอต้องการสิ่งต่างๆในชีวิต ถ้าถามฉันตอนนี้ว่าเธอต้องการสิ่งใด อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องมีตอนนี้ เธอจะตอบฉันได้หากหยุดคิดสักครู่ เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ มันจะส่งผลต่อตัวตนแห่งความปรารถนา ตัวตนแห่งความปรารถนาค่อนข้างไม่อยู่เฉย เช่นเดียวกับตัวตนระดับอารมณ์ แต่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันยังไม่มี และสิ่งที่มันต้องการสร้างขึ้นเสมอ ตัวตนแห่งความปรารถนามีจุดมุ่งหมายเพื่อนำรูปลักษณ์ใหม่แรงจูงใจ และพลังสร้างสรรค์มาให้เธอ กระนั้นตัวตนแห่งความปรารถนาก็ยังสร้างความรู้สึกพลุ่งพล่านได้เช่นกัน เพื่อย้ำเตือนสิ่งที่เธอยังไม่ได้ทำหรือยังไม่ได้สร้างขึ้น ความปรารถนาอาจท่วมท้นตัวเธอได้ ถ้าเธอมีสิ่งที่เธอไม่สมหวังมากเกินไป ความรู้สึกขอบคุณจะช่วยให้ความปรารถนาสงบลง และมองเห็นว่าได้ทำอะไรไปแล้วมากมาย ลองคิดว่าความปรารถนาคือตัวตนอีกด้านของเธอที่สร้างสิ่งต่างๆที่เธอต้องการมาตลอด การรู้สึกขอบคุณจะสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ตัวตนนั้น ปกติตัวตนด้านนี้ไม่ได้มองว่าเธอจะสร้างอะไรมาบ้าง แต่คอยพร่ำบอกว่าเธอทำอะไรได้บ้าง และต้องทุ่มเทให้มากขึ้น ตัวตนด้านนี้จะหาอะไรมาให้เธอทำตลอดเวลา แต่ถ้าเธอปลื้มใจว่าได้ทำอะไรไปแล้วมากมาย เธอจะช่วยสร้างความมั่นใจและลดความพุ่งพล่านของมันลง และสร้างกำลังใจให้ตัวตนด้านนี้ทำสิ่งที่สร้างสรรค์ได้มากขึ้น ยังมีตัวตนอีกด้านหนึ่ง นั่นคือเจตจำนง แต่ละคนเห็นภาพเจตจำนงแตกต่างกัน บางคนอาจเรียกมันว่าพลังใจ will power เจตจำนงคือความสามารถในการชี้นำพลังงานของเธอไปยังจุดมุ่งหมายที่เธอต้องการ หลายคนอยากยกระดับคลื่นพลังงานให้สูงและละเอียดขึ้น มีสันติสุข ความเบิกบาน ความพึงพอใจ การปล่อยวางมากขึ้นกว่าเดิม เจตจำนงคือพลังงานที่ไหลผ่านตัวเธออย่างต่อเนื่อง เหมือนสายธารแห่งพลังงานที่ไหลผ่านตัวเธอตลอดเวลา เมื่อเธอรู้สึกขอบคุณ เธอจะเพิ่มพลังให้เจตจำนง เจตจำนงไม่ใช่พลังใจ จะเชื่อมเข้ากับหัวใจของเธอ และคอยชี้นำให้เธอทำสิ่งที่เธอรัก ยิ่งเธอชื่นชมตัวเอง และเห็นคุณค่าทุกอย่างในชีวิต เธอจะยิ่งเชื่อมหัวใจเข้ากับเจตจำนงได้มากขึ้น ซึ่งช่วยให้เธอสร้างสรรค์สิ่งที่หัวใจเธอต้องการมาตลอด วันนี้เราลองมาทำแบบฝึกหัดกัน เธอรู้สึกขอบคุณสิ่งใดที่เธอมีในชีวิตตอนนี้บ้าง และเธอรู้สึกขอบคุณใครบ้าง เธอรู้สึกขอบคุณสิ่งใดที่เกี่ยวกับตัวเธอ เช่นร่างกาย จิตใจ ลองนั่งเขียนจดหมาย ขอบคุณตัวเอง หรือขอบคุณใครสักคนกันดูนะคะ